สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ อี พี นี้นะคะยิ้มพาคุณผู้ชมค่ะมาอยู่ที่จังหวัดชลบุรีค่ะ อีกหนึ่งจังหวัดเศรษฐกิจนะคะที่มีทั้งแหล่งท่องเที่ยวและแหล่งนิคมอุตสาหกรรมค่ะสำหรับใครที่กำลังมองหาบ้านในจังหวัดชลบุรี อี พี นี้ห้ามพลาดเลยแหละค่ะ เพราะยิ้มจะพาคุณผู้ชมมาชมบ้านเดี่ยวในโครงการหมู่บ้าน บ้านชาญสมรบ่อวินค่ะ โครงการนี้ตั้งอยู่ที่ตำบลบ่อวินอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีค่ะ เป็นอีกหนึ่งโครงการนะคะที่เดินทางเข้าออกสะดวกสบายได้หลายเส้นทางและยังอยู่ใกล้กับถนนทางหลวงชลบุรี หนึ่งศูนย์หนึ่งห้า ด้วยล่ะค่ะ บริเวณด้านนอกโครงการเขายังรายล้อมไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกมากมาย เพราะว่าโครงการอยู่ในแหล่งชุมชนค่ะ อยู่ใกล้ทั้งโรงเรียนศูนย์การค้าและโรงพยาบาลค่ะ ซึ่งโครงการนะคะอยู่ใกล้กับศูนย์การค้านะคะโลตัสนะบ่อวินค่ะเมกะโฮมบ่อวิน อยู่ใกล้กับโรงเรียนนะคะมารีวิทย์โรงเรียนนานาชาติอีสเทิร์นซีบอร์ดค่ะ และยังอยู่ใกล้กับโรงพยาบาลปิยเวชบ่อวินด้วยล่ะค่ะ ภายในบริเวณโครงการเองมีบรรยากาศที่ร่มรื่นน่าอยู่และเงียบสงบ เหมาะกับการเป็นที่อยู่อาศัยค่ะ เขามีระบบรักษาความปลอดภัยกับเจ้าหน้าที่รปภ กล้อง CCTV และการเข้าออกผ่านทาง Key Card Access ค่ะ ที่จะดูแลความปลอดภัยของลูกบ้านตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ และนอกจากนี้ค่ะ ก็ยังมีพื้นที่ส่วนกลางสวนสาธารณะ และสนามเด็กเล่นไว้คอยบริการลูกบ้านด้วยล่ะค่ะ ด้านนอกโครงการอยู่ในทำเลดี มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันแบบนี้ ฟังแบบนี้แล้วอยากจะเข้าไปดูในตัวบ้านแล้วใช่ไหมล่ะคะ ถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้ว ตามยิ้มเข้าไปชมด้านในตัวบ้านตามมาเลยค่ะ คุณผู้ชมคะ ตอนนี้นะคะยิ้มอยู่ที่บ้านเลขที่ หนึ่งสามหนึ่งทับหนึ่งสามหนึ่ง ค่ะ บ้านหลังนี้เป็นบ้านเดี่ยว มี สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำค่ะ ขนาดพื้นที่นะคะ ห้าสิบสองจุดห้าศูนย์ ตารางวาค่ะ บ้านหลังนี้มีการต่อเติมเพิ่มนะคะ บริเวณด้านข้างกับการปรับพื้นที่ให้เป็นลานจอดรถค่ะ เลยสามารถจอดรถได้ สามถึงสี่ คันเลยละค่ะ และบริเวณด้านหน้ายังมีพื้นที่นะคะสำหรับการทำสวนกับพื้นที่สีเขียวด้วยค่ะ เดินเข้ามาจากบริเวณด้านหน้าของตัวบ้าน คุณผู้ชมจะพบกับบริเวณห้องโถงค่ะ ห้องโถงสามารถใช้เป็นห้องนั่งเล่นและก็ห้องรับแขกได้เลยนะคะ วางโซฟาเบดหรือว่าจะเป็นโซฟาตัว L และยังมี area เหลือๆแบบสบายๆค่ะ ความพิเศษนะคะของบริเวณนี้นั่นก็คือเขามีหน้าต่างกระจกบานใหญ่ค่ะ ที่จะเปิดรับลมชมวิวบริเวณรอบๆของตัวบ้านได้ด้วย ถัดเข้ามาภายในบริเวณตัวบ้านค่ะ พื้นที่นี้คุณผู้ชมสามารถใช้เป็นพื้นที่ของห้องรับประทานอาหารได้ค่ะ กับการวางโต๊ะรับประทานอาหารนะคะ ตั้งแต่ สี่ ท่านถึง หก ท่านได้แบบสบายๆ และยังสามารถที่จะเลือกทำเป็นหนึ่งมุมนะคะ หรือมุมโต๊ะทำงานก็ได้เช่นกันค่ะ พื้นที่ด้านหลังของตัวบ้านค่ะมีการนะคะเพิ่มเติมในเรื่องของการ built-in เคาน์เตอร์ครัว ซิงค์ล้างจานและตู้เก็บของค่ะ ซึ่งบริเวณนี้คุณผู้ชมสามารถใช้เป็นครัวไทยในการทำอาหารได้เลยนะคะ และไม่ต้องกังวลในเรื่องของกลิ่นค่ะ เพราะว่าห้องนี้เขามีนะคะการเชื่อมต่อไปยังบริเวณด้านหลังของตัวบ้านค่ะ มีการต่อเติมพื้นและหลังคาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ คุณผู้ชมสามารถใช้เป็นพื้นที่ซักล้างตากผ้าได้ด้วยค่ะ บ้านหลังนี้มีสองห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำแรกค่ะ จะเป็นห้องน้ำที่อยู่บริเวณนะคะ ด้านนอกค่ะ ไว้ใช้ร่วมกัน มีฉากกั้นนะคะ ห้องอาบน้ำ พื้นที่ส่วนแห้งส่วนเปียกและสุขภัณฑ์ครบครันค่ะ ห้องนอนแรกนะคะ เป็นห้อง Master Bedroom ค่ะ อยู่บริเวณด้านหลังของตัวบ้าน ห้องนี้มีขนาดกว้างพอสมควรค่ะ สามารถวางเตียงขนาด ห้าถึงหก ฟุต พร้อมกับเพิ่มเติมเฟอร์นิเจอร์ได้แบบครบครันค่ะ คุณผู้ชมสามารถที่จะเพิ่มโต๊ะเครื่องแป้ง ตู้เสื้อผ้า ชั้นวางทีวี หรือว่าจะเป็นโต๊ะหัวเตียงได้นะคะ สำหรับห้องนี้มีหน้าต่างกระจกค่ะ บริเวณด้านหลังนะคะ สามารถที่จะเปิดรับลมด้านนอกของตัวห้องได้ด้วยนะคะ และความพิเศษของห้อง Master Bedroom ห้องนี้ค่ะ เขามีห้องน้ำในตัวค่ะ มีฉากกั้นบริเวณพื้นที่อาบน้ำ และการกั้นพื้นที่ส่วนแห้งส่วนเปียกนะคะ พร้อมกับสุขภัณฑ์ครบครันค่ะ บริเวณห้องนอนที่สองค่ะ อยู่ด้านหน้าของตัวบ้านนะคะ ห้องนี้มีขนาดกว้างพอสมควรเช่นกันค่ะ สามารถวางเตียงขนาด ห้าถึงหก ฟุต พร้อมกับเฟอร์นิเจอร์ได้แบบครบครันเลยค่ะ สำหรับห้องนี้มีความพิเศษคือเขามีหน้าต่างกระจกนะคะ บานสไลด์อยู่รอบๆของตัวห้องเลย คุณผู้ชมก็จะได้วิวสวยๆบริเวณด้านข้าง เปิดรับลมชมวิวได้ด้วยค่ะ
การเดินทางไปยังหมู่บ้านชาญสมร เริ่มต้นที่ถนนฝั่งตรงข้ามโรบินสันบ่อวิน จากนั้นขับตรงไป ห้าจุดสาม กิโลเมตร แล้วกลับรถ ขับต่อไปอีก สอง กิโลเมตร แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าซอยธนโพสอง จากนั้นขับตรงเข้าไปในซอย สามร้อยห้าสิบ เมตร จุดหมายจะอยู่ขวามือค่ะ
ค่ะและสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนนะคะที่สนใจอยากเป็นเจ้าของบ้านเดี่ยวหลังสวย ในโครงการบ้านชาญสมรบ่อวินหลังนี้ค่ะ คุณสามารถที่จะติดต่อสอบถามนะคะข้อมูลเพิ่มเติม หรือจะนัดวันเพื่อเข้าชมสถานที่จริง กับทางเจ้าหน้าที่ฝ่ายขายของเรากันได้ทั้งสองช่องทางค่ะ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางแรก Facebook Fanpage J Asset Management หรือช่องทางที่สองค่ะ กับ YouTube Channel เลี้ยงบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ เรามีที่ปรึกษาฝ่ายขายนะคะ ที่จะคอยให้คำแนะนำและมีบริการยื่นสินเชื่อฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ นอกจากที่นี่แล้วนะคะเรายังมีทรัพย์พร้อมขายสภาพนางฟ้า ทั้งในกรุงเทพต่างจังหวัดและปริมณฑลอีกหลายที่หลายจังหวัดค่ะ ที่จะพาคุณผู้ชมไปรับชมกันสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนนะคะที่มีจังหวัดในดวงใจหรือมีทำเลโปรดค่ะ สามารถที่จะพิมพ์คอมเมนต์นะคะลงมาบอกเจ้าหน้าที่ของเราได้เลย สัญญาว่าจะพาไปชมกันนะคะใน อี พี ถัดไป แต่สำหรับ อี พี นี้หมดเวลาลงแล้ว ยิ้มคงจะต้องขอตัวลากันไปก่อน พบกันใหม่ อี พี หน้าสำหรับ อี พี นี้สวัสดีค่ะ